ยังไงต่อครับโค้ช
หลังจากเนี้ยอะตอมก็ต้องพยายามใช้ยางลบเยอะๆเลยนะ เพราะเขาว่ากันว่ายิ่งเราใช้ยางลบมากเท่าไหร่อ่ะเราก็จะยิ่งได้ใกล้ชิดกับคนที่เราชอบมากขึ้นเท่านั้น ลบไปเรื่อยๆอะตอม
เฮ้ย กองทัพนี่
ลบเลยอะตอมเขาจะได้เข้ามาทัก
ท่าทางดูเครียดๆ อย่าเพิ่งเข้าไปทักดีกว่า
เอ้า กองทัพอ่ะ มี ไม่เห็นจะได้ผลเลย
อะตอมยังเชื่อไม่พอหรือเปล่าของแบบเนี้ยมันอยู่ที่ความเชื่อนะ มาเดี๋ยวรอบเนี้ยเราจะลบให้ดูเอง
เฮ้ยมันมีน้ำนี่ สุดยอดอะรีบลบเร็ว
อะตอม มันมี
เฮ้ย
ปากกาตกอ่ะ
โอ๊ย เสียเวลาจริงๆเลย เราไม่เอาด้วยแล้วนะ
นั่งลงก่อน ใจเย็นมันมี อย่างน้อยเมื่อกี้ ขามันก็เดินมาคุยกับเรานะ ถ้าเราเชื่อมั่นในอย่างลบอ่ะ แล้วสิ่งดีๆอ่ะ จะเข้ามาหาเราเอง
นั่นสิเนาะ
สาธุ